สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 7 สิงหาคมครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มีงัวโคมแม่ลูกครับ เปิดไว้ถืกๆ ครับ โคมนี้ก็ได้ครับ 23,000 ครับพี่น้องครับ สดเป็นสดครับ งัวลูกแรกครับ ลูกวัย 3 เดือนกว่าครับ แม่ฉีดยาให้แล้วครับ ฆ่าพยาธิบำรุงให้อย่างดีครับพี่น้องครับ ลูกลำโตยาวครับ 3 เดือนกว่าครับ ยาวแฮงครับลูก ทั้งยาวทั้งหนาครับพี่น้องครับ น่าเลี้ยงสุดๆ ครับ โคมนี่ครับ 23,000 ครับ ส่งฟรีให้ 100 โลครับ แม่สูง 130 พุ้นเด้อครับ แม่นี่ครับ เป็นงัวไทยกลาง กลางใหญ่แน่จักหน่อยครับ ราคาย่อมเยาครับ 23,000 ครับ เบิ่งครับ เพศลูกสาวครับ ดำเป็นดำครับ กกหางใหญ่ดีครับ พี่ครับ เพศครับ โอ้ น่าเลี้ยงครับ โคมนี่ครับ งัวลูกแรกครับ เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ แม่รอผสมนะครับเด้อ บ่าวตึ๋งเพิ่งฉีดยาให้ครับ ฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อย งัวเชื่องนิสัยดี จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่ง นี่ครับ หน้าตา น่าเลี้ยงสุดๆ ครับ โคมนี่ครับ 23,000 ครับ ส่งฟรี 100 โลคือเก่าครับ เล็บงามนะครับเด้อ กีบเล็บข้อเท้างามดีครับ เล็บบ่เป๋บ่ขี้กัน ลูกหนาดีครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โคมนี่ครับ ราคาย่อมเยาครับ 23,000 ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้คือเก่าครับ โคมนี่ครับ น่าเลี้ยงแฮงครับ ป๊าด ลูกสาว หนาแฮงอีหลีครับพี่น้องครับ ทั้งหนาทั้งยาว โอ้ ให้ลูกดีเติบครับ งัวแม่นี่ครับ ถกถอนประกันให้คือเก่าครับพี่น้องครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ โคมนี่เด็ดแฮงครับ 23,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ 100 โลนะครับเด้อ สนใจโทรมาครับ งัวน่าเลี้ยงอีกหนึ่งโคมครับ แม่แข้งขาใหญ่ ลำโตยาว นมกะสี่เต้า น้ำล่างกะสวย บ่มีตำหนิครับ โคมนี่ดีสุดๆ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้เลยครับ ด่วนครับ โคมนี่ครับ รับรองว่าน่าเลี้ยง อนาคตยังอีกยาวไกล เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ น้ำล่างงามทั้งแม่ทั้งลูกเลย ไปละไป เชื่องดี นิสัยดีครับ เบิ่งลูกสาวครับ งัวจะเข้า 4 เดือนครับ ลูกสาว คาดว่าแม่พ่วงหางดำ กกหางดำ เพศดำดี น่าเลี้ยงสุดๆแล้วครับโคมนี้สนใจโทรด่วนครับ เข้าเปลี่ยนให้ไหมครับจมูกสีดำ แม่หนอกตั้งโจโก้หนังหนาขนเรียบดี ไปละไป ลำยาวดีครับ ให้ลูกเด็ดขนาดเลยครับ คุณครับ บ่ขี้ลายครับโคมนี้ครับเด็ดอีกแล้วครับ2-3ครับพี่น้องครับ นาเลี้ยงนาเลี้ยง บ่ผิดหวังแน่นอนครับโคมนี้ครับ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนคุณพ่อคุณแม่หางัวไปเลี้ยง นิสัยดีๆแนวนี้ หายากอยู่เด้อครับ จูงง่ายดึงง่าย กินยาบ่เลือกกินเฟื่องกิน ยาดีขนาด คุณครับแม่ได้รับการถ่ายพยาธิบำรุงให้แล้วเด้อครับบ่าวตึงฉีดให้แล้วบ่มีปัญหาครับ ดีเบิดครับงัวโคมนี่ คุณนะ ตาหลังกว้างดี สูง130อ่ะสนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับ สดเป็นสดครับงัวลูกแรก พุ่นนะนมก็งาม สีชมพูอองตอง อ่ะสนใจโทรมาครับพี่น้องครับ ไปฟังผลนะอีละ ไปฟังผลนะไป เดี๋ยวไล่เอาครับพี่น้องครับหูแห้ง พุ่นนะ ลูกสาวอ้วนก็อ้วน ให้ลูกหนังหนาแม่ก็หนังหนา นาเลี้ยงสุดครับโคมนี่2-3ราคาย่อมเยา ถูกเป็นถูก ก็สิได้ถูกบ่ครับเจ้าของเพิ่นหอนเงิน <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องขาย งัวลูกแรกครับพี่น้องครับ ไป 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 เบิ่งถ่ายครับโอ้กกหางใหญ่ขนาด กกหางใหญ่ขนาดเลย คุณนะครับกกหาง คุณนะ กกหางใหญ่ดี เบิ่งครับกกหาง สุดยอด 2-3ครับพี่น้องครับสนใจโทรมา พิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ ไป เด็ดแห้งครับโอ้นี่เด็ดแห้ง สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงปทุมราชครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม